สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องลิดสปปลาวเนาะทุกคน มื้อนี้เราพาทุกคนมาเบิ่งภาพมุมสูงเขตเมืองศรีโคตรเนาะทุกคนเนาะ จุดนี้จะเป็นบ้านนาคำนะทุกคนเนาะ ตัวตัวทางลุ่มตัวนี้จะเป็นเดินคิวรถสายเหนือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เป็นบริษัทจิตประสงค์เนาะ ตัวนี้จะเป็นคิวรถเก่าเพิ่นนะทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ทางเส้นทางแถวแถวหนองบึกเนาะเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศภาพมุมสูง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสี่เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ดนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ชุมชนการระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ถือว่ายังหนักหนาเนาะทุกคนเนาะ ตัวตึกนี้จะเป็นโรงแรมฮูนานเนาะทุกคนเนาะ และตึกตัวนั้นจะเป็นโรงแรมเอทินนานาชาตินะทุกคนเนาะ และตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นสนามบินวัดไตสากลนะทุกคนเนาะ จะเห็นยนต์จอดอยู่ตัวนี้ ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วตัวนี้เนาะ ตัวเป็นตึกตัวนี้จะเป็นโรงแรมมาพอนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นตึกศูนย์การค้าซังเจียงเนาะ ฟ้าครึ้มเนาะทุกคนเนาะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างไปเบิ่งบริเวณจุดเบื้อง เบื้องบ้านนาคำเนาะทุกคนเนาะ แถวตลาดหนอง ตลาดอิหยังวะ กกโควะ ประมาณนี้เนาะ ตลาดกกโคจะอยู่ทางนี้เนาะทุกคน อยู่หลังตลาดซังเจียงไปตัวนี้เนาะ อ่า เมื่อกี้เราเว้าผิด ตลาดนานาหลวงจะอยู่เบื้องนี้เนาะ เรากลายมาแล้วทุกคน จะเราไปยืนอยู่มุมเบื้องนั้นจึงสามารถเบิ่งได้เนาะทุกคนเนาะ เราเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องเรามีบ่หลายเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮอดร้อยซ้ำ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เราแหน่เด้อ เพราะว่าอยากผ่านกฎ YouTube เนาะทุกคนเนาะ ผ่านกฎแล้วพอสิได้ไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เด้อทุกคน ตัวนี้จะเป็นเส้นทางตีสองทุกคน ถนนอาเซียน บริเวณเขตนี้จะเป็นบ้านนาคำนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ฟ้าครึ้มนะทุกคน นี่ ตัวนี้เป็นภัตตาคาร ตัวนี้เป็นภัตตาคาร ตลาดหนองด้วงตัวที่เราเว้าเมื่อกี้จะอยู่บริเวณใกล้ๆแถวตึกตัวนี้เนาะทุกคนเนาะสีเขียว แต่ว่าบ่ฮอดพุ่นทุกคน อยู่ระหว่างกลาง ใกล้ๆเข้าไปนี่เขาจะเป็นในเมืองทุกคนเข้าไปเขตนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอบใจที่ติดเข้ามาติดตามรับชมเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี